เปิดตัวสมาร์ทโฟนสุดหรูที่เปลี่ยนกฎเกม Vertu Agent Q มาพร้อม เอ ไอ Agent เต็มตัวและฟีเจอร์ที่จะทำให้คุณตกหลุมรัก Vertu แบรนด์สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมจากสหราชอาณาจักรที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของโนเกียกลับมาอีกครั้งด้วยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้น ครั้งนี้ Vertu ได้เปิดตัว Agent Q อย่างเป็นทางการที่ห้างสรรพสินค้าแฮร์รอดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราที่กรุงลอนดอนแต่นี่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานของศิลปะความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่จะทำให้คุณต้องปรับมุมมองเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนอีกครั้ง จุดเด่นที่น่าสนใจ หน้าจอ AMOLED หกจุดศูนย์สอง นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ by สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล พร้อม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทำให้การใช้งานราบรื่นและเห็นภาพชัดเจน ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite พร้อมแรม สิบหก จี บี และ Storage ห้าร้อยสิบสอง จี บี หนึ่ง ที บี ทำให้เครื่องทำงานได้เร็วและราบรื่น กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก และระบบ โอ ไอ เอส ช่วยให้ถ่ายรูปได้ชัดเจนแม้ในสภาพแสงต่ำ กล้อง Ultrawide ห้าสิบ ล้านพิกเซล มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา และกล้องซูม หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อม Optical Zoom สอง เท่าช่วยให้ถ่ายภาพได้หลากหลาย แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า mAh รองรับการชาร์จไฟเร็ว หกสิบห้า W ช่วยให้ใช้งานได้นาน ลำโพงสตอริโอคู่รองรับ DTS Ultra ช่วยให้ฟังเพลงได้ชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ Vertu Agent Q แตกต่างจากสมาร์ทโฟนอื่น ๆ คือ AI Agent เต็มตัวที่สามารถทำงานได้เองตามแนวทางที่ถูกวางไว้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้ใช้ในทุกขั้นตอน มีความสามารถเฉพาะทางกว่า สองร้อย ตัว และแบ่งการทำงานออกเป็น ห้า ประเภท เพื่อตอบสนองต่อคำสั่งจากผู้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปุ่ม Ruby Talk สำหรับเชื่อมต่อเครือข่าย AIGS ช่วยให้ใช้งาน AI Agent ได้อย่างสะดวก คำถามที่น่าสนใจคือการใช้ AI Agent ใน Vertu Agent Q จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้สมาร์ทโฟนของเราไปไหม คุณคิดว่า AI Agent จะช่วยให้ชีวิตของคุณสะดวกขึ้น หรือจะทำให้คุณพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป ด้านการออกแบบ Vertu ได้ใช้วัสดุหนังที่มีความนุ่มและขึ้นรูปอย่างไร้รอยต่อมาห่อหุ้มตัวเครื่องช่องใส่ซิมได้รับการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายปีกเหยี่ยวที่เปิดขึ้นด้วยบานพับสวิตช์ตัวเครื่องได้รับการประกอบด้วยชิ้นส่วนสแตนเลสสตีล สามร้อยยี่สิบ ชิ้น และชิ้นส่วนภายในตัวเครื่องได้รับการชุมทองหนา สิบ ไมโครเมตรทำให้ Vertu Agent Q ดูหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ สุดท้ายนี้ Vertu Agent Q จะวางจำหน่ายเฉพาะที่ห้างสรรพสินค้าแฮร์รอดในกรุงลอนดอนเท่านั้น แต่ราคายังเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุดทางแบรนด์ยังมิได้เปิดเผยข้อมูลราคาให้ทราบ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ Vertu Agent Q ไม่ใช่สมาร์ทโฟนสำหรับทุกคน แต่เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งที่พิเศษและแตกต่าง